ถัดมานะครับเราก็จะพูดถึงคำว่า cyclic group กันนะครับ เราจะกล่าวว่ากรุ๊ป G เนี่ยจะ cyclic นะครับตัวนี้ถ้าเกิดภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกันก็จะเป็น cyclic ถ้าเกิดเป็นสำเนียงอังกฤษก็จะเป็น cyclic นะครับ ถ้านะครับก็คือ IG เนี่ยเราจะกล่าวว่ามัน cyclic ถ้าเราสามารถหา x ที่อยู่ใน G มาได้ตัวหนึ่งนะครับที่ G เท่ากับ generate x เพราะฉะนั้นพออาจารย์รู้ว่า G cyclic เนี่ย G มันจะหน้าตาเป็นเซตของ x กำลัง n โดยที่ n อยู่ใน z ก็คือจะออกมาในลักษณะของ power ของคุณพี่ x เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่ G เป็น cyclic group เราจะสามารถบอกหน้าตาของสมาชิกได้ใน G ได้เลยว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วไอตัวน้อง x ตัวนี้เราจะเรียกกันว่า generator นะครับไอตัวน้อง x ตัวนี้จะเรียกมันว่า generator นะครับ property แรกของ cyclic group เนี่ยก็จะเป็น property ง่ายๆนะครับ ก็คือจะได้ว่าถ้าเกิดน้อง G cyclic แล้วเราจะได้ว่า G มันจะต้อง abelian เสมอนะครับ เราก็จะ prove กันจิ๋วๆนะครับ prove ไอตัวนี้เนี่ยเราก็ assume that นะครับ G เนี่ยเท่ากับ generate x เท่ากับเซตของ x กำลัง n โดยที่ n อยู่ใน z is a cyclic group นะครับ แล้วอาจารย์ก็จะพิสูจน์ว่ามัน abelian ใช่ป่ะ อาจารย์ก็ต้องหยิบ 2 ตัวใดๆมา ตรงนี้เนี่ยพารามิเตอร์ที่เราใช้ก็คือเราจะใช้ n เป็นพารามิเตอร์ เพราะว่า x มัน fix แล้วเป็น generator ให้เรา ตัวที่มันจะ vary ก็คือตัว n เพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้ n 1 n 2อยู่ใน z มา แล้วอาจารย์ก็จะแสดงว่า x กำลังนะครับ n 1คูณกับ x กำลัง n 2ตัวนี้ไม่น่าจะงงเนอะ เพราะว่า element ใดๆมันต้องหน้าตาเป็น power ของ x เพราะฉะนั้นมันจะมีตัว parameter ก็คือตัวกำลังของมันก็คือ n 1กับ n 2นั่นเองนะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็น x กำลัง n 1บวก n 2นะครับ ตามกฎเลขยกกำลังของกรุ๊ปตัวนี้ ก็จะหน้าตาเป็น x กำลัง n 2บวก n 1นะครับ และตัวนี้ก็จะเท่ากับ x กำลัง n 2 x กำลัง n 1นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่านะครับคุณพี่ G จะ abelian นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าเกิดกรุ๊ปเรามัน cyclic มันจะ abelian อัตโนมัตินะครับ เราจะมี contraposition ของข้อความนี้ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะสมมูลกับถ้า G ไม่ abelian นะครับ เราจะได้ว่า G จะไม่ cyclic นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนเป็นลูกศรจะเข้าใจง่ายกว่าเนอะ อ่ะก็คือ G ไม่ abelian นะครับ มันจะ imply ว่า G ไม่ cyclic เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเองมี non abelian group ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะสรุปได้อัตโนมัติเลยว่าให้ตายยังไงมันก็จะไม่ cyclic นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างกรุ๊ปอย่างคุณพี่ Z ภายใต้การบวกนะครับ คุณพี่ Z ภายใต้การบวกเนี่ยก็คือเป็นเซตของอะไรนะ n โดยที่ n อยู่ใน z ใช่ไหมอาจารย์ก็เขียนน่ารักน่ารักอย่างนี้ออกมาก่อน แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเท่ากับเซตของ n คูณ 1 โดยที่ n อยู่ใน z n คูณ 1 ในที่นี้เนี่ยก็คือ 1 ยกกำลัง n แต่เป็นเวอร์ชันบวกจำที่อาจารย์เคยสอนได้ไหมไอ้ n คูณ 1 ตรงนี้เนี่ยมันคือ 1 ยกกำลัง n แต่เป็น 1 ยกกำลัง n ในเวอร์ชัน addition นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะเท่ากับ generate ของ 1 นะครับ จะเท่ากับ generate ของ 1 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าคุณพี่ z ภายใต้การบวกจะเป็น cyclic group นะครับ with generator 1 นะครับ 1 ในที่นี้คือเลข 1 ธรรมดานะครับ 1 ในที่นี้คือเลข 1 ธรรมดา เองก็อาจจะเถียงครูนิดหน่อยอาจารย์ ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดหนูเขียนอีกแบบล่ะคะ หนูเขียนเป็นเซตของ n คูณลบ1โดยที่ n อยู่ใน z และตัวนี้ก็เป็น generate ลบ1อย่างนี้ได้ไหม คำตอบคือได้ทั้งคู่นะครับคำตอบคือได้ทั้งคู่ เราจะใช้เป็น 1 หรือลบ1ก็ได้นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็น generator ทั้งคู่ ก็คือจะใช้ลบ1เป็น generator หรือ 1 เป็น generator ก็ได้ อย่าไปเข้าใจผิดว่า 1 เป็นเอกลักษณ์การบวกนะเว้ย เอกลักษณ์การบวกคือ 0 นะครับ จะมีเด็กเข้าใจอะไรประหลาดๆนั้นนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเองจะได้ว่าเรามี generator อย่างน้อย 2 ตัวแล้ว คือ 1 กับลบ1เดี๋ยวในอนาคตเราจะพิสูจน์ได้ว่ามันจะมีแค่ 2 ตัวนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์น่าจะเมาส์ให้เองฟังไปคือเราจะ recall property ของ cyclic subgroup นิดหนึ่งนะครับ เราจะ recall ว่าจำได้ไหมว่า generate e ต้องได้ e ใช่ปะแล้วก็ generate g ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น g กำลัง n โดยที่ n อยู่ใน z อันนี้แบบภายใต้การคูณใช่ปะอันนี้เป็นแบบภายใต้การคูณ แต่ถ้าเกิดเป็นภายใต้การบวกนะครับ มันจะนะครับอาจารย์เขียนอีกแบบแล้วนะ generate g มันจะเท่ากับ ng โดยที่ n อยู่ใน z แบบนี้คือภายใต้การบวก เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเองใช้ operation บวกหรือ operation คูณนะครับ คูณในที่นี้อาจจะรวมถึง composition ของฟังก์ชันด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะพูดถึงว่า generate g เนี่ย ไอตัวนี้ไม่เป็น g กำลัง n ใช่ไหมโดยที่ n อยู่ใน z ไอตัวนี้มันจะเท่ากับเซตของ g กำลังลบ n โดยที่ n อยู่ใน z ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเองมองดู index ดีๆ ตรงนี้ index ของมันคือ n นะครับ index ของมันคือ n แล้วไอตัวเซตถัดมาเนี่ย index ของมันคือลบ n แต่จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับการเรียงจากลบไปหาบวกกับอีกแบบหนึ่งคือเรียงจากบวกไปหาลบ ก็คือเวลาเราเขียน g กำลัง n ตัวนี้เองก็จะจินตนาการในแง่ที่ว่ามันหน้าตาเป็นจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ g กำลังลบ2 g กำลังลบ1 g กำลัง0ได้ identity แล้วก็ g กำลัง1 g กำลัง2ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แต่ไอ้น้องคนนี้ก็จะเป็น g กำลัง2 g กำลัง1 g กำลัง0 g กำลังลบ1 g กำลังลบ2ไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้แบบนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นภายใต้ไม่ใช่ภายใต้ จะเป็นจากเรียงจากน้อยไปหามากกับเรียงจากมากไปหาน้อยคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เองก็จะพบว่าเซตสีน้ำเงิน2เซตที่อาจารย์เขียนตรงนี้เนี่ยมันเท่ากัน เท่ากันในที่นี้คือเป็นเซตที่เท่ากันเลยนะครับ ไม่ใช่เท่ากันแค่จำนวนสมาชิกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ด้วยว่า generate g เนี่ยจะเท่ากับ generate g inverse นะครับมันจะไอ้สองตัวนี้จะเท่ากันอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตใช้ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย generate e ได้ e generate g เท่ากับ generate g inverse แล้วก็เองก็เงยหน้าดูข้างล่างเห็นปะไอ้สองเซตนี้มันเท่ากัน เพราะว่า 1 เป็น 1 ไอ้ลบ1มันเป็น inverse ของ 1 นั่นเองนะครับ มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ ตรงนี้พยายามให้มองในหลาย ๆ มุมมองนะครับ เราจะได้ไม่งงเท่าไหร่นะครับ ถ้างงก็งงอะนะอ่ะถัดมานะครับ เรามาดูคุณพี่ ZM ภายใต้การบวก ZM ภายใต้การบวกเนี่ย ZM มันคือ class ของ AM โดยที่ A อยู่ใน Z นะครับ ไอตัวนี้มันก็สามารถเขียนได้เป็นเซตของ A แล้วก็ 1M โดยที่ A อยู่ใน Z ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้มันก็เป็นอีกแล้ว เป็นในลักษณะของ generate โดยภายใต้การบวกนะครับ ไอ้ตรงนี้ operation มันเป็น addition นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันจะเท่ากับ generate ของ 1m นะครับ มันจะคือ generate ของ 1m นะครับ เองดูนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือ generate โดยอาศัย addition นะครับ ตรงนี้ก็เป็น a อยู่ใน z อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าคุณพี่ zm under operation บวกเนี่ย is a cyclic group นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น cyclic group ถัดมานะครับ คุณพี่ S3 นะครับ S3 เนี่ย เราสามารถแสดงว่ามันไม่ cyclic group ได้ 2 แบบ แบบที่ 1 คือลอง generate แม่งทุกตัว ก็ generate 1 ได้ identity นะครับ generate ของ 1 2 เราเคยทำกันแล้วเนอะอาจารย์เขียนเร็วๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็น 1 1 2 แล้วก็ปิด เพราะว่า 1 2 คูณ 1 2 มันได้ 1 แล้วก็ generate 1 3 นะครับ ก็จะได้ 1 1 3 นะครับ generate 2 3 นะครับ เองก็พบว่ามันคือ 1 กับ 2 3 แล้วก็ generate 1 2 3 นะครับ มันก็จะได้ 1 มันจะได้ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 คูณ 1 2 3 เนี่ย มันจะได้ 1 3 2 นี่เราคูณกันบ่อยนะครับ เราก็หมดละ แล้วก็ generate 1 3 2 ก็จะเท่ากับ 1 1 3 2 แล้วก็ 1 2 3 เองก็จะพบว่าไม่มีตัวไหนนะครับ เท่ากับ S3 เลย นะครับ คือทั้ง 6 ตัวเนี้ย คือ S3 มันมีสมาชิก 6 ตัว แล้วเองก็แต่ละตัวมา generate เราเองก็พบว่า generate ตัวไหนก็ไม่มีทางเต็ม S3 เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวนี้เราก็จะได้ว่า S3 ไม่ cyclic has no generator นะครับ เพราะฉะนั้น S3 ก็จะไม่ cyclic ตรงนี้เราแสดงแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดเราใช้ทฤษฎีก็ได้ เราก็อาจจะบอกว่า S3 ไม่ abelian เราก็เลยได้ว่า S3 จะไม่ cyclic นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เองจะให้เหตุผลเป็นตามสีเขียวหรือตามสีแดงน้ำเงินก็ได้นะครับ เราจะสรุปได้ว่าคุณพี่ S3 เนี่ยจะไม่มี generator แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ cyclic นะครับ ต่อมาเราจะมาลองดูตัวอย่างของคุณพี่ abelian group ที่ cyclic มั่งไอ้ตัวนี้เป็นขอโทษ เป็น abelian group ที่ไม่ cyclic นะครับ ไอ้ตัวนี้ Z8 cross เนี่ยมันจะประกอบด้วย element อยู่ 3 ตัวอยู่ 4 ตัวก็คือ 1 นะครับ 3 นะครับ 5 แล้วก็ 7 นะครับ ไอ้ตัวนี้ภายใต้การคูณก็เป็น abelian group โอเคนะ มันก็จะเป็น abelian group แล้วเองต้องลองหา generate ของแต่ละตัวดู generate ของ 1 นะครับ ก็จะเป็น 1 ยกกำลัง n โดยที่ n อยู่ใน z อันนี้ภายใต้การคูณแล้วนะ ไม่ใช่ภายใต้การบวกนะครับ ในตัวนี้เราก็จะตอบว่ามันก็คือ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่เต็มเนอะ ต่อมาก็ generate 3 นะครับ generate 3 ก็จะเป็น 3 8 ใช่ไหม3 8 ยกกำลัง 2 กำลัง 2 ได้ละ 9 ใช่ไหม9 ก็ได้ 1 พอยกกำลัง 3 ก็จะกลับละ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะกุดอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ generate 5 generate 5 เองก็ไปทำทำนองเดียวกันก็จะมี 5 5กำลัง 2 ได้ 25 25 หมด 8 ก็เหลือ 1 ละ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็จะมี 2 ค่าก็คือ 1 กับ 5 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ generate 7 generate 7 ก็จะมี 1 กับ 7 7 4 49 mod 8 ก็กลับบ้านนะครับ กลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้ก็ได้ generate 7 ได้ตัวนี้ เองก็พบว่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีตัวไหนเท่ากับ Z8 cross เลยนะครับ ก็คือเราก็เลยได้ว่า Z8 cross ภายใต้การคูณเนี่ยไม่มี generator นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า Z8 cross ภายใต้การคูณจะไม่ cyclic นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นก็คือมี abelian ที่ cyclic อยู่ 2 รูปแบบก็คือ Z ภายใต้การบวกกับ ZM ภายใต้การบวกนะครับ แล้วก็พอ S3 เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างของ not abelian not abelian มันจะ cyclic ไม่สำเร็จอยู่แล้วโดย proposition นี้นะครับ อันสุดท้ายก็คือ proposition นี้เนี่ยถ้าเราจะมีไหมที่เป็น abelian group ที่มันไม่ cyclic คำตอบก็คือมีก็คือคุณพี่ Z8 cross นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น abelian group ที่ไม่ cyclic นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้มาถึงกรุ๊ปที่มี order เท่ากับ prime นะครับ ก็คือ group of prime order เนี่ยนะครับ ถ้า G เป็น group of order a prime number p เราจะได้ว่ามันเป็น cyclic group อันนี้จะเป็นผลมาจาก Lagrange นะครับ จะเป็นผลมาจาก Lagrange proof ของอันนี้ก็ assume นะครับว่าขนาด G เท่ากับ P เป็น prime นะครับ อาจารย์ก็ให้ A อยู่ใน G แล้วก็ A ไม่เท่ากับ E มานะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่ามันมีตัวนี้เพราะว่า A มากกว่า 1 ใช่ไหมขอโทษ เพราะว่าขนาด G เนี่ยจะมากกว่าเท่ากับ 2 ใช่ป่ะ พอมันมากกว่าเท่ากับ 2 ปุ๊บ เราก็สามารถให้ A อยู่ใน G ตัวหนึ่งที่ตัวนั้นไม่เป็น identity นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ต่างจาก identity มา เราจะได้ว่านะครับ เราจะได้ว่า order ของ G นะครับ by Lagrange ตรงนี้เราจะได้ก่อนว่า order ของคุณพี่ A ตัวนี้เนี่ยมากกว่า 1 นะครับ ก็คือมันไม่เท่ากับ e เพราะฉะนั้น order ของมันมากกว่า 1 แล้วเราก็จะได้ว่า by Lagrange นะครับ อาจารย์จะได้ว่า order ของ A จะต้องหารขนาด G ลงตัว ดังนั้นอาจารย์จะได้ว่า order ของ A หาร P ลงตัว และน้องคนนี้เป็น prime เพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้ว่า order ของ A เท่ากับ P เห็นไหม order ของ A เท่ากับ P เพราะฉะนั้น G นะครับ generate A ก็จะหน้าตาเป็น A A กำลังสอง A กำลังสามแล้วก็ A กำลัง P ลบ1แล้วก็เป็น A กำลัง P ตัวสุดท้ายที่เท่ากับ E นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่างกันหมดเห็นปะเพราะฉะนั้นไอตัวนี้มีสมาชิก P ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวนี้ก็เท่ากับ G คือปกติเนี่ยเราจะได้ว่ามันเป็น subset แต่คุณพี่ตัวนี้กับคุณพี่ตัวนี้จำนวนสมาชิกมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเท่ากันนะครับ เราก็เลยสรุปได้ว่า G จะต้อง cyclic โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เสร็จไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าเกิด group of order 7 เพราะฉะนั้น e ถ้าขนาด G เท่ากับ 7 then G จะ cyclic และดังนั้นอาจารย์จะได้ว่า G must be abelian นะครับ อย่างที่อาจารย์เคยให้การบ้านว่า group of order 5 จะ abelian นะครับ วันนี้อาจารย์สามารถทำ group of order prime ใดๆ abelian ได้ด้วยนะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้น group of order 7 จะ cyclic พอ cyclic ปุ๊บมันจะ abelian แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้า G is a group of order of prime order เราก็จะได้ด้วยว่า G จะเป็น abelian group เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์มี group of order 11 อาจารย์รู้อัตโนมัติมัน cyclic จำเข้าไปในกระบาลนี้เลยนะ ก็คือมัน abelian cyclic แล้วก็ถัดมานะครับ เราจะได้ว่าถ้าเกิดมันเป็น group of order เท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ดี 23 ก็ได้ฮะ พวกนี้จะ abelian หมด แต่เดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะรู้มากกว่านั้น เราอาจจะรู้ Group of Order 15 อย่างเงี้ยจะ cyclic ไหมยังตอบไม่ได้ ถูกไหมคือ abelian ไหมก็ยังตอบไม่ได้ อย่าง Group of Order 9 อย่างเงี้ย Group of Order 9 อาจารย์ก็ยังตอบเองไม่ได้ว่ามันจะมีพฤติกรรมยังไงนะครับ พวกนี้เป็นทฤษฎีทางกรุ๊ปที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คืออยู่ดีๆมันจะพิสูจได้ด้วยนะ ว่าอย่าง Group of Order 9 มันจะ abelian เสมอนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ไอ้พวกนั้นจะเป็นคล้ายๆของ Advanced นะครับ แต่ตรงนี้เราเรียนแบบ Baby Baby เราจะรู้แค่ทฤษฎีเดียวเนี่ยแหละ ก็คือ Group of Order Prime จะเป็น cyclic เพราะฉะนั้นมันจะ abelian นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ก็แค่พูดให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับสมบัติเบื้องต้นของ Cyclic Group แล้วก็ใช้ Lagrange Theorem ให้ดูนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปอาจารย์จะ prove ทฤษฎีเกี่ยวกับ Cyclic Group มากยิ่งขึ้นนะครับ